สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกคนวันนี้เราก็มาสู่เนื้อหานะคะในบทที่ 3 กันแล้วนะคะ ซึ่งเนื้อหาในบทนี้เนี่ยก็จะเป็นเนื้อหาที่มีความสำคัญมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะคนที่สนใจนะคะและอยากทำการตลาดเป็นนะคะ ต้องตั้งใจฟังและก็ทำความเข้าใจในบทนี้เลยนะคะ ซึ่งในบทนี้เนี่ยเราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับกลยุทธ์พื้นฐานเบื้องต้นนะคะ ในการเริ่มต้นทำการตลาดนะคะ นั่นก็คือกลยุทธ์ที่ชื่อว่าการแบ่งส่วนตลาด การกำหนดลูกค้าเป้าหมายแล้วก็การวางตำแหน่งผลิตภัณฑ์นะคะ เราก็จะเน้นนะคะในส่วนของเนื้อหาเนี่ยอยู่ 3 เรื่องหลักๆนะคะ ตามชื่อของกลยุทธ์การตลาดกันเลยนะคะ นั่นก็คือเราจะมาทำความรู้จักการแบ่งส่วนตลาดหรือที่เรียกว่า market segmentation นะคะ 2. เราจะมารู้จักการกำหนดลูกค้าเป้าหมายหรือที่เรียกว่า targeting นะคะ และส่วนสุดท้ายคือเราจะมาเรียนรู้การกำหนดตำแหน่งผลิตภัณฑ์หรือที่เรียกว่า product positioning นะคะ หลังจากนักศึกษาได้เรียนเนื้อหาจบในบทนี้นะคะ อาจารย์ก็คาดหวังว่านักศึกษาจะสามารถอธิบายนะคะ ถึงความหมายและก็หลักการสำคัญในการแบ่งส่วนตลาดนะคะ 2. อธิบายวิธีการในการแบ่งส่วนตลาดตามเกณฑ์ต่างๆได้นะคะ 3. วิเคราะห์และเลือกกลุ่มลูกค้าเป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ และสุดท้ายก็คือการกำหนดตำแหน่งผลิตภัณฑ์ให้โดดเด่นในตลาดได้นะคะ และนี่คือสิ่งที่เรานะคะจะได้เรียนรู้กันในเนื้อหาบทนี้นะ เรามาดูเนื้อหาส่วนแรกกันนะคะ ส่วนแรกเนี่ยเราจะต้องทำความรู้จักกับคำว่าการแบ่งส่วนตลาดนะคะ ซึ่งการแบ่งส่วนตลาดนะคะคอนเซปต์ของเขาก็คือมันจะเป็นกระบวนการในการแบ่งลูกค้าที่มีความต้องการ พฤติกรรม และลักษณะที่คล้ายคลึงกันออกเป็นกลุ่มย่อยๆ เป้าหมายของการแบ่งส่วนตลาดนะคะก็คือเพื่อให้นักการตลาดเนี่ยเข้าใจลูกค้าได้อย่างลึกซึ้ง และก็พัฒนาสินค้ารวมไปถึงบริการได้ตรงกับความต้องการนะคะ และออกแบบกลยุทธ์ทางการตลาดที่มุ่งเน้นไปยังกลุ่มเป้าหมายที่มีความเฉพาะเจาะจงนั่นเองค่ะ เรามาดูความสำคัญกันนะคะทำไมเวลาเราจะทำการตลาดเนี่ยเราจึงต้องทำการแบ่งส่วนตลาดก่อน ซึ่งเมื่อเราแบ่งส่วนตลาดได้แล้วเนี่ยนะคะ ก็จะช่วยให้ธุรกิจสามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้อย่างตรงจุด และที่สำคัญนะคะ ใช้ทรัพยากรทางการตลาดได้มีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงบประมาณ เรื่องของการใช้คนนะคะ หรือเรื่องของการใช้ วัสดุนะคะต่างๆนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินงานทางการตลาดได้อย่างมีประสิทธิภาพและเหมาะสมนั่นเองค่ะ และนี่ก็เป็นเกณฑ์นะคะในการแบ่งส่วนตลาด ถ้านักศึกษาจะเริ่มต้นนะคะในการแบ่งส่วนตลาดเนี่ยอาจารย์อยากให้พวกเรานะคะได้รู้จักกับเกณฑ์ในการแบ่งส่วนตลาด เกณฑ์ในการแบ่งส่วนตลาดหมายความว่าอย่างไร คือเราก็จะนำเกณฑ์เหล่านี้นะคะมาเป็นตัวชี้วัดหรือตัว กำหนดนะคะว่าเราจะแบ่งกลุ่มลูกค้าเนี่ยเราควรจะใช้ตัวชี้วัดใดมาเป็นตัวกำหนดในการแบ่งกลุ่มนะคะ ซึ่งในทางการตลาดและหลักการเรื่องนี้เนี่ยเราจะเรียกเขาว่าเกณฑ์ทั่วไปในการแบ่งส่วนตลาด จะประกอบไปด้วย 4 เกณฑ์หลักๆนะคะ เกณฑ์แรกก็คือประชากรศาสตร์นะคะ geography นะคะ ซึ่งประชากรศาสตร์ก็จะเป็นข้อมูลทั่วไปเลยนะคะของบุคคลเนาะไม่ว่าจะเป็นเพศอายุ รายได้ การศึกษาอาชีพ สถานะครอบครัวนะคะอันนี้เราสามารถนำมาเป็นเกณฑ์ในการแบ่งก็จะเป็นเกณฑ์พื้นฐานเนาะนะคะ2คือเกณฑ์ทางด้านภูมิศาสตร์หรือ demography นะคะอันนี้เราก็จะอาศัยพื้นที่ที่กลุ่มผู้บริโภคหรือกลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยอาศัยอยู่นะคะอาทิเช่น ภูมิภาคประเทศหรือว่าเมืองนะคะ เกณฑ์ลำดับที่ 3 จะเป็นการแบ่งตามพฤติกรรมนะคะหรือที่เรียกว่า behavior นะคะ ตรงนี้เราก็จะดูในส่วนของพฤติกรรมในการซื้อพฤติกรรมนะคะ ที่เขาใช้สินค้ารวมไปถึงโอกาสในการซื้อนะคะ อย่างเช่นใน 1 เดือนเนี่ยเขามีโอกาสหรือ คาดว่าเขาจะซื้อสินค้าเนี่ยจำนวนกี่ครั้งนะคะ อันนี้เราเรียกว่าการนำเกณฑ์ทางด้านพฤติกรรมเนี่ยมาเป็นตัวแบ่งส่วนอันสุดท้ายนะคะ อันนี้จะเป็นข้อมูลที่เชิงลึกนิดหนึ่งนะคะ มันก็จะต้องอาศัยการเข้าใจพฤติกรรมนะคะ และก็วิเคราะห์พฤติกรรมของผู้บริโภคจากเนื้อหาบทที่แล้วมาช่วยด้วยนะคะ นั่นก็คือจะเป็นการแบ่งตามจิตวิทยานะคะ psychography นะคะ ซึ่งเราสามารถใช้จิตวิทยานะคะ โดยดูในเรื่องของค่านิยมนะคะ ความสนใจหรือว่าไลฟ์สไตล์หรือวิถีการใช้ชีวิตของเขานะคะ ซึ่งไลฟ์สไตล์เราก็จะดูผ่านอย่างเช่นกิจกรรมที่เขาทำนะคะ สิ่งที่เขาไปแสดงความคิดเห็น อันนี้คือเราสามารถนำมาเป็นเกณฑ์นะคะในการกำหนดการแบ่งส่วนตลาดได้นะคะ และนี่คือเกณฑ์นะคะที่เราจะนำมาใช้เพื่อ แบ่งกลุ่มนะคะลูกค้าหรือแบ่งส่วนตลาดนั่นเองนะคะ เพื่อให้นักศึกษาเข้าใจและเห็นภาพชัดเจนมากขึ้นนะคะ อาจารย์จะขอยกตัวอย่างบริษัทเครื่องสำอาง เพราะว่ามันเป็นสินค้าที่อาจารย์เชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงเพศชายหรือว่าเพศที่3นะคะ LGBTQ+ เนี่ยนะคะก็ใช้กันหมดเนาะในยุคนี้นะคะ ซึ่งเครื่องสำอางเนี่ยจะเป็นหนึ่งในสินค้าและก็ธุรกิจนะคะที่มีการใช้เกณฑ์นะคะเรื่องของการ แบ่งส่วนตลาดเนี่ยมาวางเป็นกลยุทธ์ทางการตลาดที่เห็นได้ชัดเจนมากๆนะคะ อย่างสมัยก่อนเราเดินไปเซเว่นเนี่ยนะคะ shelf ของเครื่องสำอางเนี่ยมันก็ไม่ได้ดูแบบเยอะอะไรเนาะแต่เดี๋ยวนี้ถ้าเราไปที่ shelf เซเว่นนะคะที่ทุกคนต้องเข้ากันอยู่แล้วเนี่ยเราลองสังเกตดูเช่นครีมซองสักหนึ่งอย่างที่เราจะเลือกใช้ในการดูแลผิวเนาะอย่างเช่นการใช้เพื่อบำรุงผิวอย่างเงี้ยนักศึกษาก็จะเห็นว่ามันมีหลายแบบมาก มันมี ตอบโจทย์นะคะเพื่อเอามาบำรุงผิวเนี่ยหลายประเภทมากนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของริ้วรอยฝ้ากระขาวใสนะคะลดสิวพวกนี้อันนี้เราเรียกว่าเป็นการแบ่งส่วนตลาดผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางฉะนั้นเราลองดูตัวอย่างนะคะอย่างเช่นบริษัทเครื่องสำอางเขาใช้เกณฑ์ในการแบ่งเนี่ยเป็นเกณฑ์ด้านประชากรศาสตร์นะคะก็อาจจะใช้เพศเนาะนะคะมาเป็นตัวแบ่งเครื่องสำอางเราก็จะเห็นในเชลฟ์ก็จะมีสินค้าเครื่องสำอางเช่นครีมบำรุงสำหรับผู้ชายผู้หญิง LGBTQ นะคะเมื่อก่อนอาจจะมีแค่ชายและหญิงเนาะแต่เดี๋ยวนี้ก็มีแตกลายนะคะผลิตภัณฑ์ที่เป็น LGBTQ เพราะว่าด้วยมันมี เขาเรียกว่าจำนวนปริมาณนะคะความต้องการที่มีความชัดเจนและ ขนาดตลาดมันใหญ่ขึ้นนะคะดังนั้นสินค้ากลุ่ม target กลุ่มนี้ก็จะค่อนข้างเห็นเยอะมากขึ้นนั่นเองนะถัดมาคือการใช้อายุเป็นตัวแบ่ง นะคะอายุก็สามารถนำมาเป็นตัวแบ่งได้วัยรุ่นวัยกลางคนวัยผู้ใหญ่นะคะซึ่งแต่ละช่วงวัยก็จะมีการใช้ผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางเนี่ยที่แตกต่างกันนะคะถัดมารายได้นะคะอันนี้เราสามารถนำมาแบ่งเพื่อสร้างผลิตภัณฑ์ได้ด้วยเนาะนะคะอย่างเช่นตลาดที่เป็นกลุ่มตลาดระดับล่างระดับกลางระดับสูงนักศึกษาก็จะเห็นผลิตภัณฑ์ที่เน้นขายราคาย่อมเยานะคะเน้นขายราคากลางๆขึ้นมานิดนึงอย่างเช่นตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะหรือเป็นแบบเคาน์เตอร์แบรนด์เลยอันนี้ราคาสูงซึ่งเนี่ยจะเป็นตัวอย่างที่นักศึกษาเห็นได้ชัดเจนถ้าเราไม่แบ่งนะคะ ส่วนตลาดเราทำสินค้ามา1อันเราอย่าได้คาดหวังนะคะว่ายุคนี้สินค้า1อย่างมันจะตอบโจทย์เอาแค่เพศไม่ใช่ว่าเพศหญิงเพศชายและ LGBTQ จะใช้สินค้าเหมือนกันฉะนั้นถ้านักศึกษาอยากครองตลาดแล้วก็สินค้าขายได้ขายดีเนี่ยเราอาจจะต้องเลือกนะคะว่าเราจะเจาะตลาดกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งหรือจะทำสินค้ามาตอบโจทย์นะคะทั้ง3กลุ่มเลยอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในกลยุทธ์นะคะทางการตลาดที่นักศึกษาน่าจะพอเห็นภาพได้ชัดเจนนะคะเกณฑ์ถัดมานะคะเป็นเกณฑ์ด้านพฤติกรรม นะเกณฑ์ด้านพฤติกรรมอย่างเช่นโอกาสในการซื้อนะคะอย่างการแบ่งเครื่องสำอางสำหรับการใช้เป็นประจำนะคะเครื่องสำอางสำหรับงานพิเศษเครื่องสำอางสำหรับการท่องเที่ยวนะคะอันนี้ก็ชัดเจนเนาะอย่างเช่น ถ้าเราบำรุงผิวธรรมดาก็อาจจะเป็นแบบ Day cream night cream นะคะแล้วก็ sunblock นะคะครีมกันแดดแต่ถ้าเราต้องออกแบบแดดจ้ามากๆนะคะอย่างเช่นบ้านเรามันอากาศร้อนเนาะแล้วเวลาแดดมันแรงเนี่ยนะคะผิวมันก็จะแสบใช่ไหมคะซึ่งหรือใครไปเที่ยวทะเลอะไรเงี้ยมันก็อาจจะมีผลิตภัณฑ์กันแดดที่เป็นลักษณะนี้น่าสาจะได้เห็นค่า SPF ต่างๆที่มันมีค่าที่สูงขึ้นนะคะซึ่งอันนี้ก็เป็นการใช้ เกณฑ์ในเรื่องของพฤติกรรมโอกาสในการซื้อเนี่ยมาเป็นการออกแบบผลิตภัณฑ์ให้ตอบโจทย์นะคะหรือการดูพฤติกรรมการซื้ออย่างเช่นการแบ่งกลุ่มลูกค้าที่ ชอบสั่งซื้อออนไลน์กับชอบไปซื้อไปลองหน้าร้านนะคะอันนี้ก็ทำให้เราสามารถดีไซน์พวกบรรจุภัณฑ์หรือขนาดนะคะผลิตภัณฑ์ได้อย่างเหมาะสมนะคะถ้าเราแบบเน้นขายสินค้าที่เป็นออนไลน์นะคะด้วยเรามองเห็นต้นทุนที่มันสูงเราอาจจะมีขนาดย่อมเยาลงมานิดนึงนะคะแต่ถ้าเน้นหน้าร้านเราก็อาจจะต้องให้ความสำคัญกับทั้งแพคเกจจิ้งหรือว่าขนาดนะคะที่ลูกค้าซื้อแล้วรู้สึกคุ้มค่านะคะ เกณฑ์การแบ่งตามพฤติกรรมอันสุดท้ายอย่างเช่นการใช้รูปแบบการใช้สินค้า นะคะก็อย่างการใช้ ผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางนะอย่างการใช้เครื่องสำอางเพื่อแต่งหน้าเพื่อดูแลผิวนะคะเพื่อแต่งหน้าดูแลผิวเนี่ยเราอาจจะมีรูปแบบที่ต่างกันเอาง่ายๆในเรื่องของการแต่งหน้าถ้าเป็นผู้หญิงเนาะอาจารย์เชื่อว่าทุกคนก็จะมีแต่งหน้าบ้างนะคะหนักเบากลางก็ขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนเนาะอย่างผลิตภัณฑ์ที่เป็น blush on ปัดแก้มเนี่ยนะคะเมื่อก่อนก็อาจจะเป็นแค่เนื้อที่เราต้องใช้แปรงปัดใช่ไหมคะแล้วก็มาปัดที่แก้มเนาะแต่ตอนนี้มันก็จะมีหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นน้ำที่เป็นติ้นนะคะให้เราสามารถ ปะแล้วก็ใช้มือแบบกดๆอย่างเงี้ยเพื่อให้มันดูเป็นธรรมชาติตามสไตล์ที่เราได้เห็นโฆษณาหรือจะเป็นแบบลิปนะคะเป็นเนื้อลิปที่เอาแบบมาถูทาได้แทนกับการใช้แปรงปัดได้เลยอันนี้คือเป็นการทำผลิตภัณฑ์นะคะตาม เกณฑ์พฤติกรรมของผู้บริโภคที่เป็นรูปแบบของการใช้สินค้าหรือผลิตภัณฑ์ที่เอางี้เห็นได้ชัดก็คืออย่าง พวกดูแลผิวนะคะมันก็จะมีทั้ง อย่างเลือกบรรจุภัณฑ์ในการที่เราจะใส่ตัวสินค้าก็จะมีเป็นแบบกระปุกเป็นแบบซองเนาะตอนหลังครีมที่เป็นซองเนี่ยก็ฮิตมากขึ้นนะคะ1ราคาย่อมเยา2พกง่ายสะดวกอันนี้คือเป็นการใช้รูปแบบการใช้สินค้ามาเป็นเกณฑ์นะคะในการแบ่งพฤติกรรมของผู้บริโภคนะคะ ปัจจัยเกณฑ์อันถัดมาก็คือเรามาดูทางด้านจิตวิทยาบ้างนะคะก็ยังอยู่ในกลุ่มของเครื่องสำอางเนาะอย่าง ทางด้านจิตวิทยาจะเป็นเรื่องของค่านิยมไลฟ์สไตล์ใช่ไหมคะ อย่างอันแรกเนี่ยเขาใช้มูลค่าในการแบ่งนะคะ ซึ่งเขาก็เน้นว่าสินค้าที่กลุ่มลูกค้าเนี่ยเน้นความคุ้มค่า เน้นคุณค่าหรือว่าเน้นในเรื่องของแบรนด์นะคะ ดังนั้นเวลาที่เราออกผลิตภัณฑ์มาเนี่ยมันก็จะมีความแตกต่างนะคะ ทัศนคตินะคะ อย่างเช่นคนที่รักสวยรักงามนะคะ คนที่รักสุขภาพนะคะ หรือกลุ่มลูกค้าที่รักสิ่งแวดล้อม นักศึกษาจะเห็นสินค้าบางแบรนด์ที่เน้นทำแบบ natural ธรรมชาติเลย อันนี้เป็นการใช้เกณฑ์นะคะที่เป็นตามหลักทางด้านจิตวิทยาที่ลูกค้ามีความชอบนะคะ ใช้สินค้าเครื่องสำอางที่เป็นแบบธรรมชาติออร์แกนิกมากๆอันนี้นะคะ หรือ อันถัดมาอย่างเช่นไลฟ์สไตล์นะคะไลฟ์สไตล์ก็จะเป็นการแบ่งกลุ่มลูกค้าที่เน้นความเรียบง่ายนะคะ หรืออาจจะใช้ความทันสมัย หรือลูกค้าที่เน้นความหรูหรานะคะ ก็อย่างเน้นความหรูหราเนี่ยจะค่อนข้างเห็นได้ชัด อย่างบางแบรนด์เนี่ยคือขายราคาประหยัดราคากลางๆ แต่พยายามดีไซน์รูปลักษณ์นะคะ หรือว่า packaging เนี่ยให้ดูหรูหราดูแพงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการใช้หลักทางด้านจิตวิทยาเข้ามาช่วยนะคะนักศึกษาจะเห็นว่าอย่างตัวอย่าง สินค้าที่อาจารย์ยกมาเนี่ยพวกกลุ่มเครื่องสำอางเนี่ย ก็จะมี ความหลากหลายนะคะในการเลือกใช้เนาะหรือ อย่างอันนึงที่อาจารย์แปะลิงก์มานะคะอันนี้จะเป็นกรณีศึกษาตัวอย่างนะคะซึ่งเขาพูดถึง 5 แบรนด์ความงาม นะคะที่เน้นออกนะคะคอลเลกชันพิเศษนะคะสำหรับสนับสนุนกลุ่ม LGBTQ นะคะสนับสนุนกลุ่ม LGBTQ เนาะก็จะมี แป๊บนึงนะเดี๋ยวอาจารย์เลื่อนก่อน มีหลายแบรนด์มากๆเลยนะคะซึ่งแต่ละปีเนี่ยเราก็จะได้เห็นเทศกาลเนาะของ LGBTQ นะคะที่มีการจัดอีเวนต์นะคะ ยกตัวอย่างนะคะอันนี้ก็จะเป็นแบรนด์ของ Milk Makeup Limited Edition นะคะก็จะเป็น เอาใจนะคะกลุ่ม LGBTQ โดยเฉพาะเลยนะคะแล้วก็มีแบรนด์ไหนอีกบ้าง เราอาจจะไม่รู้จักเนาะมันอาจจะเป็นของต่างประเทศซะทั้งหมดนะคะ ซึ่งพวกนี้ ก็จะเป็นหนึ่งในตัวอย่างนะคะที่เน้นนะคะทำสินค้าเพื่อตอบโจทย์นะคะเวลาเราทำแบบนี้ข้อดีก็คือว่ามันเป็นการกระตุ้นนะคะความต้องการของตลาดด้วยแล้วก็ทำสินค้าให้มันตรงนะคะกับไลฟ์สไตล์กับพฤติกรรมของผู้บริโภคเพราะว่าโจทย์ของการตลาดคือเราเข้าใจพฤติกรรมผู้บริโภคแล้วเนี่ยเราก็ต้องตอบสนองในสิ่งที่เขาต้องการนะคะฉะนั้นไอ้นี้จะเป็นหนึ่งใน กลยุทธ์หนึ่งนะคะที่สำคัญเนาะ ถัดไปนะคะเราจะไปดูเรื่องของการ แป๊บหนึ่งนะเราจะไปดูเรื่องของการกำหนดลูกค้าเป้าหมายนะคะการกำหนดลูกค้าเป้าหมายซึ่งหลังจากที่นักศึกษาได้ทำการแบ่ง นะคะหลังจากที่นักศึกษาได้ทำการแบ่ง ส่วนตลาดเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะต้องมาทำการเลือกนะคะทำการเลือกกลุ่มลูกค้าเป้าหมายนะคะซึ่ง คอนเซปต์ก็คืออย่างเช่นเมื่อกี้ถ้าเราแบบแบ่งตาม จิตวิทยานะคะแบ่งตามจิตวิทยาเช่นใช้ไลฟ์สไตล์นะคะเป็นเกณฑ์ในการแบ่งมันจะมีกลุ่มลูกค้าเนาะถ้าเราดูจากที่อาจารย์อธิบายรายละเอียดตรงนี้มันจะมีกลุ่มลูกค้าที่เน้นความเรียบง่ายกลุ่มที่ 1 กลุ่มลูกค้าที่เน้นความทันสมัยกลุ่มที่ 2 กลุ่มลูกค้าที่เน้นความหรูหรากลุ่มที่ 3 นะคะเวลาเราทำการตลาดเนี่ยเราอาจจะทำสินค้าออกมาเพื่อตอบโจทย์ทั้ง 3 กลุ่มก็ได้หรือเราจะเลือกนะคะกลุ่มเป้าหมายที่เรามีความสนใจก็ได้เช่นเดียวกันฉะนั้นใน step ขั้นตอนถัดมาของกลยุทธ์การแบ่งส่วนตลาดก็จะเข้าสู่การแบ่งกลุ่มลูกค้าเป้าหมายเมื่อเราได้ส่วนตลาดเรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งในการกำหนดลูกค้ากลุ่มเป้าหมาย targeting ก็หมายความว่าเราจะเลือกกลุ่มลูกค้าที่ธุรกิจต้องการมุ่งเน้นในการทำการตลาดหลังจากที่เราได้จัดแบ่งส่วนตลาดไว้เมื่อกี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ความสำคัญทำไมเราต้องเลือกกลุ่มลูกค้าเป้าหมาย target ด้วยนะคะก็คือว่าเขามีหน้าที่เนาะในการช่วยให้ธุรกิจเนี่ยสามารถใช้ทรัพยากรรวมไปถึงกลยุทธ์ทางการตลาดเนี่ยให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะโดยมุ่งเน้นไปที่กลุ่มลูกค้าที่มีศักยภาพในการทำกำไรมากที่สุดนะคะเรามีลูกค้าหลายกลุ่มก็จริงแต่ว่าบางกลุ่มอาจจะขายไม่ได้หรือไม่ได้ทำกำไรเลย แต่จะดีกว่าไหมถ้าเราสามารถกำหนดกลุ่มลูกค้าเป้าหมายแบบเล็งเป้าให้ชัดเจนไปเลยแล้วเอาเงินทั้งหมดหรือทรัพยากรพนักงานของเราทั้งหมดเนี่ยมาโฟกัสให้ความสำคัญกับกลุ่มลูกค้าเป้าหมายที่คาดว่าจะขายได้และทำกำไรให้ธุรกิจนะคะอันนี้คือความสำคัญของการใช้กลยุทธ์ทางการตลาดข้อนี้นะคะ ซึ่งในการที่เราจะกำหนดกลยุทธ์ตลาดเป้าหมายนักศึกษาสามารถใช้ปัจจัยเหล่านี้นะคะเป็นองค์ประกอบในการพิจารณาในการเลือกกลุ่มเป้าหมายก็คือ 1. ดูขนาดตลาดนะคะนักศึกษาต้องรู้เนาะว่าสินค้าที่เราทำออกมาเนี่ยเราจะขายใครมันมีตลาดจริงหรือเปล่าแล้วมีตลาดแล้วเนี่ยตลาดมันใหญ่พอไหมไม่ใช่ว่าทำออกมา500ชิ้นขายได้อยู่100ชิ้นเพราะว่าคนซื้อมีเท่านี้ตลาดมีเท่านี้นะคะฉะนั้นมันก็จะไม่ตอบโจทย์ทางธุรกิจนะคะคือมันก็จะไม่เติบโตและยั่งยืนฉะนั้นในนี้จะเป็นเกณฑ์อันแรกเราจะเลือกตลาดเป้าหมายใดก็ได้แต่ตลาดเป้าหมายนั้นน่ะควรมีตลาดที่มันมีขนาดใหญ่เพียงพอที่ทำให้ธุรกิจอยู่ได้และเติบโตได้นะคะก็คือสร้างผลกำไรให้ธุรกิจได้นั่นเอง 2. ศักยภาพในการซื้อนะคะตลาดใหญ่ก็จริงนะคะอาจารย์เปิ้ลเนี่ยโอ้โหลูกค้าเยอะมากเลยเอาของไปวางขายในตลาดเนี่ยนะคะ คนเดินตลอดนะคะคนเข้าตลอดนะคะคนแบบ เป็นหลักพันวันนึงอย่างเงี้ยแต่ว่าเอา คนเข้าก็จริงแต่ว่าไม่มีกำลังในการซื้อนะคะหรือว่าไม่ได้เต็มใจที่จะจ่ายเงินสำหรับซื้อสินค้าและบริการนี้อันนี้ก็จะต้องเป็นปัจจัยในการพิจารณาตัดกลุ่มเป้าหมายนี้ทิ้งนะคะ 3. การเข้าถึงนะคะเราต้องดูด้วยว่ากลุ่มเป้าหมายที่เราเลือกองค์กรสามารถเข้าถึงแล้วสื่อสารกับเขาได้หรือเปล่านะคะบางทีมันเป็นกลุ่มที่ใช่มีเงินซื้อก็จริงแต่ว่าเราไม่สามารถเข้าถึงเขาได้เลยนะคะเราไม่รู้แหละว่าเขาอยู่ดาวอังคารพลูโตไหนนะคะแต่ถ้ามันเป็นลักษณะเนี้ยกลุ่มลูกค้านี้ก็อาจจะไม่เหมาะนะคะต้องตัดทิ้งไป 4. การแข่งขันนะคะเราอาจจะต้องใช้เกณฑ์การแข่งขันเป็นตัวประกอบหนึ่งในการพิจารณาเพื่อไม่ให้เราทำตลาดเหนื่อยจนเกินไป นะคะอย่างเวลาเราเป็นสินค้าใหม่ที่เข้าสู่ตลาด จะไปแข่งในตลาดที่มันมีคู่แข่งเยอะอย่างเงี้ยนะคะโอกาสที่เราจะสำเร็จมันก็ยากเราอาจจะต้องโฟกัสกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งที่ไม่ได้มีคู่แข่งมากแต่ก็พอขายได้และมีขนาดที่คาดว่าจะเติบโตในอนาคตอันนี้คือสิ่งที่เราสามารถนะคะนำมาเป็นเกณฑ์ในการกำหนดได้สุดท้ายคือศักยภาพขององค์กรเนาะ นะคะ โดยในข้อนี้นะคะเราก็จะต้อง เป็นตัวตัดสินใจอันสุดท้ายขนาดตลาดใหญ่จริงมีกำลังซื้อจริงเข้าถึงง่ายจริงการแข่งขันก็พอประมาณแต่หันหลังกลับมาดูความพร้อมขององค์กรนะคะคนก็เท่านี้เงินก็เท่านี้นะคะดังนั้นต้องเลือกที่มันเหมาะสมเนาะนะคะว่าสุดท้ายแล้วเราทำงานแบบไหนที่มันไปไหวนะคะกับกลุ่มลูกค้าเป้าหมายที่เราต้องการจะเจาะนะคะอันนี้คือปัจจัยที่นักศึกษาควรจะนำมาประกอบในการเลือกกลุ่มเป้าหมายฉะนั้นในการเลือกกลุ่มเป้าหมายเนี่ยมันก็จะไม่ได้มีผิดมีถูกหรอกเนาะแต่ถ้าเราสามารถเลือกได้แม่นยำตั้งแต่แรกนะคะไม่ต้องไปลองผิดลองถูกก็คือแบบเล็งเป้าเลยนะคะแล้วก็ทำตลาดเพื่อเจาะนะคะกลุ่มเลยมันก็จะมีความแบบไม่เหนื่อยมากนะคะในขั้นตอนของการทำงานหรือผลตอบแทนที่มันได้กลับมาเนี่ยมันก็จะดูคุ้มค่าเนาะเวลาเราลงทุนกับการตลาดไปนะคะ ทีนี้เรามาดูวิธีการกำหนดกลุ่มลูกค้าเป้าหมายนะคะก็จะมีอยู่2วิธีหลักๆนะคะเรามีเกณฑ์ในการพิจารณาละเราลองมาดูวิธีการนะคะ วิธีแรกเราเรียกว่า Market Attractiveness นะคะซึ่งเป็นการประเมินความน่าสนใจของแต่ละส่วนตลาดโดยอาจจะพิจารณาขนาดตลาดการเติบโตของตลาดรวมไปถึงการแข่งขัน ที่ไหนมีการแข่งขันแสดงว่าตลาดนั้นมันน่าสนใจนะคะแต่ที่ไหนแบบไม่มีใครเลยนะคะอันนี้ก็คืออาจจะไม่ได้มีตลาดหรือมันไม่ได้มีคนต้องการในสินค้าลักษณะนี้จริงนะคะส่วนวิธีที่2ก็คือ Company Capability นะคะอันนี้จะเป็นเรื่องของการประเมินความสามารถในการตอบสนองของธุรกิจนะคะนักศึกษาอาจจะพิจารณาความสามารถทรัพยากรของธุรกิจว่าสามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้หรือเปล่านะคะอันนี้เป็นวิธีการเนาะ ซึ่งการกำหนดกลุ่มลูกค้าเป้าหมายเนี่ยนะคะอาจารย์ก็จะลองยกตัวอย่างให้ดูถ้าเราใช้เกณฑ์ประชากร เป็น กลุ่มช่วงอายุนะคะในนี้อาจารย์ยกตัวอย่างมาอาจจะแบ่งเป็น3กลุ่มก็คือเป็นกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มวัยทำงานแล้วก็กลุ่มวัยผู้ใหญ่ นะคะดังนั้นถ้าอาจารย์เลือกกลุ่มเป้าหมายที่เป็นกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ก็จะทำสินค้านะคะเช่นเครื่องสำอางที่มีราคาไม่แพงเน้นโทนสีสันสดใส เน้นความเป็นธรรมชาตินะคะอย่างทาแก้มไปแล้วก็เป็นชมพูและเลือธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยนะคะเหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวัน ส่วนกลุ่มที่2คือกลุ่มวัยทำงานอันนี้ก็จะเป็นเครื่องสำอางที่จะต้องมีคุณภาพดีนิดนึงนะคะเน้นโทนสีสุภาพเพราะว่าต้องทำงานเนาะนะคะจะไปทาสีแบบเหมือน ไปแสดงมหรสพก็อาจจะไม่เหมาะสมนะคะฉะนั้นในการดีไซน์ product มันก็ต้องดูกลุ่ม target เน้นความติดทนทานเหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวันนะคะรวมไปถึงงานพิเศษต่างๆนะคะที่คนวัยทำงานอาจจะมีเนาะอย่างเช่นเลิกงานต้องไปกินข้าวกับเพื่อนอะไรเงี้ย อันที่3กลุ่มผู้หญิงวัยผู้ใหญ่ นะคะกลุ่มผู้หญิงวัยผู้ใหญ่ก็ จะเน้นเครื่องสำอางที่มีประสิทธิภาพสูงนะคะเน้นการบำรุงผิวหน้าชะลอวัยนะคะเหมาะกับการใช้งานเพื่อแก้ปัญหาผิวอันนี้เป็นตัวอย่างในการกำหนดกลุ่มเป้าหมายฉะนั้นพอเราวางกลุ่มเป้าหมายแบบนี้ปุ๊บนักศึกษาก็จะเห็นภาพว่าเราควรหาสินค้าอะไรนะคะมาตอบโจทย์แต่ละกลุ่มมันไม่ใช่ว่าเป็น ครีม1กระปุกนะคะแล้วจะขายได้วัยรุ่นวัยทำงานและวัยผู้ใหญ่นะคะมันจะขายได้เพียงแค่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งฉะนั้นอันนี้มันก็ทำให้เราเห็นภาพเนาะว่าเราควรจะวางนะคะกลยุทธ์ทางการตลาดอย่างไรเช่นการออกผลิตภัณฑ์เนี่ยให้มันเหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมายนะคะหัวข้อสุดท้ายของบทนี้แล้วนะคะทุกคนก็จะเป็นเรื่องของ การกำหนดตำแหน่งผลิตภัณฑ์หรือที่เรียกว่า product positioning นะคะซึ่งอันนี้จะเป็นการสร้างภาพลักษณ์นะคะให้แตกต่างแล้วก็ชัดเจนนะคะ จนลูกค้าจำได้อะนะคะเป็นความแบบการทำสินค้าเราเนี่ยให้ลูกค้านะคะ มีภาพจำนะคะที่นึกถึงเรามากกว่าคู่แข่งนะคะคอนเซ็ปต์มันจะประมาณนี้ อาจารย์ยกตัวอย่างนะคะหลายคนอาจจะเคยเห็นน้ำดื่มยี่ห้อนี้เนาะ ซึ่งเป็นน้ำแร่นะคะเขาก็วาง positioning เขาค่อนข้างชัดเจน ว่าเขาเนี่ยเป็นน้ำดื่มที่มีคุณภาพสูงแล้วก็มาจากธรรมชาติบริสุทธิ์ซึ่งต่างจากน้ำดื่มทั่วไปในตลาดดังนั้นตำแหน่งที่เขากำหนดเนี่ยก็ จะเป็นเน้นในเรื่องของคุณภาพสูงนะคะโดยเขาก็พยายามนำเสนอและสื่อสารนะเนาะว่ามันเป็นต้นกำเนิดเนี่ยมาจากอะไรนะมาควิสเดอ เลสเตอร์นะคะโดยได้ค้นพบน้ำแร่ที่มีรสชาติดีดื่มง่ายมีความแตกต่างนะคะจากในเมืองนะคะประเทศฝรั่งเศสและเคยเลยเป็นที่มาของการกำหนดตำแหน่งนะคะก็ทำให้ น้ำเนี่ยนะคะถึงแม้ว่ามันจะราคาแรงนะแต่ก็มีคนยอมรับในเรื่องของคุณภาพใครที่เป็นสาย healthy สายสุขภาพจ๋ามากๆนะคะก็จะเลือกนะคะดื่มน้ำแร่ยี่ห้อนี้นะคะอันนี้เป็นตัวอย่างในการวาง positioning ให้ลูกค้าเนี่ยเกิดภาพจำแล้วทำให้สินค้าก็มีความแตกต่างนะคะแต่ก็โดดเด่นมากกว่าคู่แข่งที่อยู่ในตลาด ความสำคัญของการกำหนดตำแหน่งผลิตภัณฑ์ก็จะช่วยให้ธุรกิจนะคะสามารถสร้างความแตกต่างอย่างเมื่อกี้ตัวอย่างน้ำแร่นะคะน้ำแร่มีหลายยี่ห้อเนาะแต่น้ำแร่นะคะยี่ห้อนี้นะคะก็ต้องบอกว่าเป็นน้ำแร่ที่หลายๆคนรู้จักนะคะ ซึ่งมันก็จะทำให้เกิดการสร้างความจำนะคะในใจหรือทำให้ลูกค้าเนี่ยจำแบรนด์สินค้าของเราได้นั่นเองนะคะประโยชน์ของการกำหนดตำแหน่งผลิตภัณฑ์ก็มีอยู่4เรื่องด้วยกันอันดับแรกคือแน่นอนก็ช่วยสร้างความแตกต่างจากคู่แข่งนะคะ 2. สร้างความจำและความรู้สึกดีนะคะในใจของลูกค้า 3. เพิ่มความภักดีของลูกค้าต่อแบรนด์ด้วยเนาะทำการตลาดไม่ยากนะคะเพราะลูกค้าจำได้นะคะลูกค้าเป็นลูกค้าประจำแล้วนะคะก็เราทำอะไรออกมาเขาก็เชื่อนะคะและก็เกิดการตัดสินใจซื้อได้ง่ายและสุดท้ายนะคะช่วยในการวางแผนและดำเนินกลยุทธ์ทางการตลาดได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ เรามาดูกลยุทธ์การกำหนดตำแหน่งผลิตภัณฑ์เนาะในนี้อาจารย์นำเสนออยู่3กลยุทธ์นะคะนักศึกษาอาจจะวางตำแหน่งผลิตภัณฑ์ที่ทำให้สินค้าเราเนี่ยโดดเด่นในเรื่องของคุณสมบัตินะคะเช่นเน้นคุณสมบัติหรือประโยชน์ของผลิตภัณฑ์นะคะน้ำแร่เนี่ยก็ถือว่าเป็นการเน้นคุณสมบัติเพราะว่าเขานำเสนอว่ามาจาก แหล่งกำเนิดนะคะน้ำที่มีแบบคุณภาพมากๆนะคะราคาและคุณภาพนะคะเราจะเห็นสินค้าบางอันก็ใช้เกณฑ์วางตำแหน่งผลิตภัณฑ์คือราคาเลยราคาต้องสูงนะคะคุณภาพต้องดีน้ำแร่เนี่ยก็ใช่เลยนะคะการใช้งานนะคะ อย่างเช่นการใช้งานเฉพาะด้านหรือโอกาสพิเศษนะคะเราลองนึกถึงสินค้าที่เป็นการกำหนดการใช้งานที่มีความเฉพาะอย่างเช่นการใช้พวกระบบออโต้รถยนต์ไฟฟ้าอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นการวางตำแหน่งที่เน้นในเรื่องของการใช้งาน use นะคะ positioning สุดท้ายเหมือนเดิมนะคะในบทนี้เนาะนักศึกษาก็ทบทวนความรู้นะคะด้วยการทำแบบฝึกหัดอาจารย์ก็จะมีแบบฝึกหัดให้นักศึกษาทำ5ข้อเช่นเคยนะคะข้อแรกนะคะอยากให้นักศึกษาอธิบายความหมายของการแบ่งส่วนตลาดและความสำคัญของการแบ่งส่วนตลาดในการทำการตลาดยุคใหม่นะคะพร้อมยกตัวอย่างการแบ่งส่วนตลาดให้พอเห็นภาพนะคะข้อที่2เลือกผลิตภัณฑ์หรือบริการที่นักศึกษาสนใจแล้ววิเคราะห์เกณฑ์นะคะในการแบ่งส่วนตลาดตามประชากรพฤติกรรมหรือจิตวิทยานะคะอย่างเมื่อกี้อาจารย์มียกตัวอย่างเครื่องสำอาง ข้อที่ 3 อธิบายวิธีการกำหนดลูกค้าเป้าหมายนะคะแล้วก็ยกตัวอย่างบริษัทที่มีการกำหนดลูกค้าเป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ 4. เลือกผลิตภัณฑ์หรือบริการใดก็ได้เนาะนะคะในการกำหนดตำแหน่งผลิตภัณฑ์ของผลิตภัณฑ์หรือบริการนั้น พร้อมระบุกลยุทธ์ว่าเขาใช้วิธีการกำหนดตำแหน่งผลิตภัณฑ์เป็นอะไรเป็น อันนี้คือกลยุทธ์เป็นคุณสมบัติเป็นราคาหรือว่าเป็นการใช้งานนะคะ ส่วนข้อ 5 ข้อสุดท้ายก็คือ วิเคราะห์ความสำคัญของการกำหนดตำแหน่งผลิตภัณฑ์ในการสร้างความแตกต่างจากคู่แข่ง พร้อมยกตัวอย่างแบรนด์ที่ประสบความสำเร็จนะคะ และนี่คือเนื้อหาบทที่ 3 นะคะ ขอให้ทุกคนทำแบบฝึกหัด แล้วก็เรามาเจอกันในบทถัดไปนะคะ คลิปวิดีโอนี้สวัสดีค่ะ